กล้องติดรถยนต์เป็นหลักฐานสำคัญเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ผมขอแนะนำ hikvision รุ่น C สองร้อย S ครับ ความละเอียด Full เอช ดี พร้อมหน้าจอ IPS ขนาด สาม นิ้ว สั่งงานด้วยเสียงได้ เชื่อมต่อกับมือถือได้ง่าย และแชร์คลิปไปยังโซเชียลมีเดียได้รวดเร็ว สวัสดีครับ วันนี้จะรีวิว กล้องหน้ารถยนต์งบหลักพัน ความละเอียด Full เอช ดี เชื่อมต่อกับแอปมือถือได้ง่าย ยี่ห้อ hikvision รุ่น C สองร้อย S ครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันครับ ตัวที่ผมได้มาจะเป็นตัวกล้องหน้านะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีแบบกล้องหน้าและกล้องหลังให้เลือก ขึ้นอยู่กับประเภทการใช้งานของแต่ละคนครับ เปิดกล่องมาจะเจอกับซองใส่เอกสาร และแผ่นฟิล์มไฟฟ้าสถิต อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานเริ่มต้น ซึ่งจะมีหลายภาษา อันต่อไปจะเป็นคู่มือการใช้งาน จะมีคำอธิบายรายละเอียดของตัวกล้อง อุปกรณ์ภายในกล่อง วิธีการติดตั้งกล้องหน้ารถยนต์ การเชื่อมต่อแอปพลิเคชันเข้ากับมือถือ รวมไปถึงข้อควรระวังในการใช้งาน จะมีแผ่นฟิล์มไฟฟ้าสถิตแถมมาให้ด้วย มาดูตัวกล้องหน้ารถยนต์กัน กล้องหน้าความละเอียดสูงถึง หนึ่งพันแปดสิบพี ตัวนี้จะมีไมโครโฟนและลำโพงในตัวครับ สำหรับการบันทึกและเล่นเสียง จะมี สี่ ปุ่มไว้ใช้งานคำสั่งต่างๆ เราสามารถปรับเลนส์กล้องขึ้นลงซ้ายขวาได้ประมาณ สิบ องศาครับ ตัวแปะกล้องจะเป็นกาว สาม เอ็ม ติดแน่นแน่นอน จะมีช่อง เอ วี ไปเชื่อมต่อกับกล้องหลัง ส่วน Type C ไว้เสียบเข้ากับไฟเข้าตัวกล้องนั่นเอง จะมีสติกเกอร์รุ่นและ Serial Number ของตัวกล้องครับ ตัวกล้องจะมาพร้อมหน้าจอ IPS ขนาด สาม นิ้ว ความละเอียดสูง แต่ไม่สามารถสัมผัสหน้าจอได้ หมุนมาด้านซ้ายด้านล่างจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง และช่องใส่ Micro เอส ดี Card รองรับสูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ จะเป็นการบันทึกแบบวนซ้ำ กล้องหน้ามุมมองกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศาครับ ตัวกล้องรูรับแสงขนาดใหญ่ เอฟ สองจุดศูนย์ มองเห็นในที่มืดได้ชัดเจน เดี๋ยวดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปครับ อันนี้จะเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี A to ยู เอส บี C สำหรับจ่ายไฟเข้ากับตัวกล้องครับ อันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์แปลงไฟ จะมีช่อง ยู เอส บี A สอง ช่อง หนึ่ง แอมป์กับ สองจุดหนึ่ง แอมป์ครับ เสียบตรงที่จุดบุหรี่ ซื้อตัวกล้องจะแถม Memory Card SanDisk Ultra ความจุ สามสิบสอง กิกมาให้ ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยครับ ใส่ Memory Card และพร้อมใช้งานเลย เรามาแกะฟิล์มหน้าเลนส์กล้อง เดี๋ยวจะเปิดการใช้งานกล้องครั้งแรกกันครับ ตอนนี้ผมใส่ Memory Card ในตัวกล้องไว้เรียบร้อย พร้อมที่จะบันทึกวิดีโอ ในคู่มืออธิบายวิธีการเชื่อมต่อกล้องเข้ากับมือถือ ผ่านแอปพลิเคชัน hikdashcam มีทั้ง iOS และ Android การเชื่อมต่อกับมือถือ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน hikdashcam ระหว่างดาวน์โหลดแอป เปิดใช้งานตัวกล้องโดยใช้ power bank จ่ายไฟครับ การใช้งานครั้งแรกจะขึ้นหน้าต่าง Format Card ให้เรากดใช่ จะมีหน้าต่างแจ้งให้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi เพื่อเปิดการใช้งานมือถือกับตัวกล้อง ต่อมาเราเปิดแอปพลิเคชัน hikdashcam กันครับ มีข้อกำหนดต่างๆ ให้เรากดยอมรับ อันนี้ก็เลือกภูมิประเทศนะครับ ก็จะเป็นประเทศไทย พิมพ์ค้นหาได้เลยครับ จะมีขออนุญาตการแจ้งเตือนก็กดโอเค กดอนุญาตการแจ้งเตือน ต่อมากดเพิ่มอุปกรณ์ กดโอเคครับ อันนี้ก็อนุญาตให้ hikdashcam เข้าถึงตำแหน่งได้ การเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรากดชื่อ Wi-Fi hikvision C สองร้อย S พิมพ์รหัสผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แล้วกดเชื่อมต่อครับ เมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จแล้ว สามารถใช้งานแอปพลิเคชันบนมือถือได้เลย ตอนนี้สามารถดูกล้องแบบเรียลไทม์ได้ ตั้งค่าให้จัดเก็บไฟล์ภาพหรือวิดีโอลงในมือถือได้ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าเมนูต่างๆในตัวกล้องกันครับ ซ้ายบนสุดจะเป็น Voice Command การสั่งการด้วยเสียง เช่นเปิดจอปิดจอถ่ายรูป แต่ต้องสั่งการเป็นภาษาอังกฤษ อันต่อมาจะเป็นชนิดของวิดีโอ จะมีไฟล์วิดีโอปกติ ไฟล์วิดีโอเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน และรูปถ่ายครับ อันต่อมาจะเป็นการตั้งค่าทั่วไป จะมีความยาวของคลิป สามารถกำหนดความยาวของการบันทึกว่ากี่นาทีตัดได้ ความละเอียดของวิดีโอ การบันทึกเสียง ระดับความเซนซิทีฟของ G-Sensor ตั้งค่าเมนูภาษา ตั้งค่าเวลาปิดหน้าจอ ถ้าติดตั้งกล้องหลังสามารถเป็นกระจกมองหลังได้ ต่อมาเราสามารถตั้งค่าเสียงได้ และตั้งค่าเสียงเตือนสั้นๆ การลบ และการตั้งค่าความถี่ การล้างข้อมูล เอส ดี card และการรีเซ็ตการตั้งค่าต่างๆ อันต่อมาจะเป็นการตั้งค่าโหมดการจอดรถ จะมีการตั้งค่าวิดีโอ time-lapse จะมีปิด สิบสอง ชั่วโมง หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การตั้งค่าตรวจสอบขณะจอดรถตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ต้องซื้อสายเคเบิล Step Down เพิ่มเพื่อใช้ฟังก์ชันนี้ อันต่อมาจะเป็นการตั้งค่า Wi-Fi สามารถเปิดหรือปิดได้ ซึ่งตัวกล้องจะมี Wi-Fi ในตัว อันต่อมาจะเป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันของตัวกล้อง ขั้นตอนแรกในการติดตั้งตัวกล้อง ทำความสะอาดตำแหน่งที่จะติดตั้งกล้องรถยนต์ ดึงแผ่นฟิล์มไฟฟ้าสถิต แปะในตำแหน่งที่ต้องการ พอแปะเสร็จไล่อากาศออกให้เรียบร้อย ต่อมาแกะแผ่นกาว สาม เอ็ม ที่ติดตัวกล้อง นำตัวกล้องไปติดในตำแหน่งที่เราต้องการ และกดให้แน่นๆ นำอะแดปเตอร์แปลงไฟเสียบไปที่ช่องจุดบุหรี่ครับ แล้วนำสาย Type C เสียบเข้ากับตัวกล้อง เก็บสายให้เรียบร้อย ไม่กี่วินาทีหน้าจอจะขึ้น hikvision กล้องพร้อมใช้งานทันทีครับ การดาวน์โหลดวิดีโอกล้องลงมือถือ เราสามารถเลือกช่วงเวลาที่จะดาวน์โหลดได้ เพียงแค่กดดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจะถูกบันทึกลงในมือถือ หรือเราจะแชร์คลิปวิดีโอไปยังโซเชียลมีเดียต่างๆ สามารถทำได้ง่าย ทำให้เราแชร์คลิปไปยังโซเชียลมีเดียได้ทันที อันนี้จะเป็นไฟล์วิดีโอกล้องติดรถยนต์ที่ผมดาวน์โหลดมา ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี นั่นเอง สามารถมองเห็นป้ายทะเบียนได้ชัดเจน เดี๋ยวผมจะให้เปรียบเทียบไฟล์วิดีโอตอนเย็นและตอนดึกนะครับ ว่าภาพยังคงคมชัดหรือไม่ ในช่วงเย็นหกโมงครึ่ง รายละเอียดของภาพยังคงชัดเจนอยู่ ในช่วงดึกภาพยังมองเห็นได้ชัด ซึ่งกล้องตัวนี้จะมาพร้อมรูรับแสงขนาดใหญ่ เอฟ สองจุดศูนย์ ภาพคมชัดแม้ที่แสงน้อยครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของกล้องติดรถยนต์รุ่นนี้จะมีระบบ G-Sensor เมื่อเกิดการชนหรือการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง จะบันทึกวิดีโอโดยอัตโนมัติแบบไม่ทับไฟล์ ไม่ต้องกังวลว่าคลิปวิดีโออุบัติเหตุจะหาย ใครกำลังมองหากล้องติดรถยนต์ภาพคมชัด งบราคาหลักพัน แนะนำตัวนี้เลย hikvision C สองร้อย เอส ใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Lazada หรือช่องทางอื่นๆครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สินค้าไว้ที่ใต้คลิปครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง nongpppp ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ